สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะฮะการติดตั้งหมวกกันน็อกกับ GoPro 7 นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราทดลองกัน 2 ครั้งแล้วนะฮะวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับไมค์ก็จะอยู่ข้างในเนี้ยลักษณะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูนะฮะเสียงเป็นยังไงมากแล้วก็วันนี้ผมบินโดรนนะฮะใช้โดรนบินแล้วก็ขี่ไปด้วยผมใช้วิธีการติดตั้งอย่างนี้นะฮะวันนี้ การบินโดรนแบบบังคับไปด้วยขี่ไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างนึงนะครับพวกแจ็คอะไรพวกนี้นะฮะเราต้องดูให้ดีนะฮะว่าแน่นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลวมหรือหลุดออกจากตัวกล้องนะเสียงมันก็จะไม่มาเลยนะฮะอันนี้คือข้อสังเกตก็อยากให้ทุกคนที่ใช้กล้องพวกนี้นะต้องระวังหน่อย มานี่นะฮะเสร็จแล้ว อันนี้ผมใช้หมวกของ NEX X Wake 2 นะครับของ NEX นะครับก็มีแว่นในตัว ค่อนข้างที่จะสะดวกในการเดินทางนะครับ บินเลยนะ ไป วันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนท่อมาแล้วนะฮะ ท่อรถก็จะเสียงดึมๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเราใส่ท่อเดิมเพื่อเช็คเสียง ในการคุยกันก็ถือว่ายังมี เสียงที่ยังได้ยินนะ เราก็ออกจากหมู่บ้านแล้วนะฮะโครงการแล้วก็ ข้อดีของหมู่บ้านนี้ก็คือออกขวามือก็เป็นทางโล่งๆให้เทสรถเลยนะฮะ ก็จะเป็นอารมณ์ฟีลลิ่ง ทุ่งนาป่า เดี๋ยวรอระหว่างรอ ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะฮะก็เดี๋ยว จะบินโดรน ตอนนี้ก็ เช็คกับเสียง กับหน้าจอไอ้ GoPro 10 นะครับ ก็ถือว่า warm ไปก่อน ระหว่างนี้ ได้ 23% แล้วเดี๋ยวได้ 30% แล้วเดี๋ยวค่อยเอาโดรนขึ้น เส้นทางหมู่บ้าน ก็เป็นทางเรียบๆสวยๆป่ายางสองข้างทางนะครับ เนี่ยฮะเราติด รีโมทไว้ตรงด้านหน้ารถเลยคอนโซลรถไว้บังคับ โดยที่ไม่ต้องจอด โดรนมันก็มีระบบติดตามตัวนะครับแล้วก็ tracking ในการบินโดยที่ไม่ต้อง ใช้คนบังคับใช้การ marking คนวัสดุแล้วก็ให้มันเคลื่อนไปเรื่อยๆโดรนก็มีการ tracking นะครับ แต่การ tracking ของมันก็จะ ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ เราต้องใช้คนบินน่าจะ work กว่าหลังจากการที่ลองมาแล้ว ทางสวยครับหมู่บ้าน slalom ได้เลยแต่ต้องดูรถด้วยนะฮะ เป็นทางที่ดีมากเลย วันนี้ก็ได้เปลี่ยนไดสตาร์ทไป เพราะว่าตอนเช้าสตาร์ทมาแล้วมันมีเสียงแช็กแช็กแช็กไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะเอาโดรนขึ้นบินละแวกนี้นะครับแล้วก็ขี่รถดูว่า ยกขึ้นไปประมาณสัก150 เมตรหรือ100 เมตร แล้วก็ขี่แล้วก็ใช้การ จะใช้บังคับอย่างเงี้ย เลื่อน control เบาๆคือภาพมุมสูงเราไม่จำเป็นต้องให้เนียนมากนะครับ เราแค่แบบขี่ไปแล้วก็บังคับไปก็ถือว่า เอา feeling ให้เห็นภาพกว้างว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็อัดอยู่นะ กล้องตัวบน กล้องตัว ไอ ตัวที่กระจกติดกระจกไว้ อันนี้ผมก็จะตั้งเลนส์วายนะให้เห็นว่า บรรยากาศรอบข้างเป็นยังไงบ้าง เปิดกระจกเลยนะ อันนี้เปิดกระจกแล้วเสียงลม ระดับไหน เดี๋ยวต้องไปดูในคอมพิวเตอร์นะ โค้งสวยๆ จะเบิ้ลทำไม โอ้ยกล้อหน่อยนะ ไม่ดีเลยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชน การยกล้อนะครับก็ไม่ยากมากเลยครับก็แค่ปลดเกียร์2เกียร์3แล้วเดินคันเร่งไปเรื่อยๆนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้ผมปลดเกียร์3นะฮะ ผมลงมาเกียร์2แล้วก็คอนแล้วก็คลัตช์นะครับดูคลัตช์นะคลัตช์แล้วก็ปล่อย อันนี้คือยกเบาๆนะ คือยกแบบเขาเรียกว่าเหยอะ แต่ถ้ายกยาวมันก็ต้องใช้ skill แบบว่า balance เดี๋ยวลองดูนะ โอเคอันนี้คือยกยาวไปนิดนึง ไม่แนะนำนะครับให้ไปทำตาม คือ รถระดับ250กิโลเกิดอะไรขึ้นมามันก็จะยุ่งหน่อยหนึ่ง มันต้องฝึกฝนนะครับผม การเลี้ยวรถ แคบๆก็ต้อง balance ดีๆนะครับแล้วก็เอียงเยอะๆ เปิดคันเร่งคอนคันเร่งคลัตช์ต้องให้มัน สัมพันธ์กันหมดเลยนะฮะ เส้นนี้ขี่ได้ครับเพราะว่าไม่ค่อยมีรถมากเท่าไหร่ เส้นที่ผมใช้ลองรถนะครับ ไว้ทำรถเสร็จแล้วก็เอามาวอร์มรถ ก็ไม่ไกลบ้านนะครับออกจาก หมู่บ้านแล้วก็ออกขวามือก็ได้ขี่รถ ได้ทดลอง ลองไฟลองอะไรก็ได้นะครับแถวนี้มันมืดมาก เอาไกลบ้าน โอเค 26% แล้วเดี๋ยวเราไปหามุมเอาโดรนขึ้นดีกว่า ผมว่ามุมแถวนี้ก็สวยนะ ลองดึงโดรนขึ้นแถวนี้ดีกว่า สักโค้งสองโค้งแถวนี้เนาะ เพราะมีโค้งด้วยมันจะได้เห็นมุมแบบ เรา ขี่บน โอเคมุมนี้แถวนี้สวยผมว่าโล่งดี ยกขึ้นไปสัก50 เมตรพอ เริ่มตรงไหนดีเอ่ย เราเริ่มเส้นตรงนี้ก่อนดีกว่านะ โอเค เราเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน โอเคมาเรามาใช้โดรนบินกัน ก็มีแบตเตอรี่ไม่น่าจะบินได้แป๊บเดียวนะ ฮะ ผมจะเทคขึ้นจากหลัง อันนี้แล้วกัน อันดับแรกเราต้องประกอบไอ้เจ้านี่ก่อน โทรศัพท์มือถือก่อน ง่ายนะครับผมก็ดูจากเว็บฝรั่งนะครับที่เขาทำกัน ที่พวกพี่ๆเดินทางรอบโลกกันก็ทำกันแบบอย่างนี้นะเชื่อมต่อนะฮะแล้วก็ไปเปิด โปรแกรม DJI เทคจากหลังรถนี่แหละ ไม่ยากนะครับ เรียนรู้มัน โอเค ก็อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวบังคับยาก โอเค เรคคอร์ดเลยเนาะ
Take off.
เขาบอกว่า บินสูงระมัดระวังนะครับตรงนี้มันจะเป็นสนามบิน
Localization zone reached. The home point has been updated. Please check it on the map.
โอเคขึ้นไปแล้ว
Maximum flight altitude reached.
ลองดูแค่นี้ก่อนเนาะ ไป Go เฮ้ย โอเค เห็นละเห็นละ โอเคเราก็ยังไม่คล่องเดี๋ยวเราต้อง กลับไปดูมันหน่อยก่อน โอเคเราเห็นมันก่อนเราเวลาก็เริ่มเล่นเราต้องดูมันก่อน ดูมันก่อนว่ามันอยู่ประมาณไหน แล้วก็เราก็ เอาลงมานิดนึง โอเค เห็นนะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะฮะ โอเค โอเค มันก็จะมีระบบติดตามนะ tracking แต่ว่า เราไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ให้มันอยู่ข้างๆดีกว่าเนาะ ก็เป็นการทดลองนะฮะ ถือว่า ก่อนจะเดินทางเราก็ ทดลองทุกๆอย่างให้มัน perfect โอเค เอาลงก่อนแบตจะหมดแล้วไป เราก็ต้องทดลองนะฮะทุกอย่าง มันคือการทดลอง ไม่แบตมันจะหมดอะไรเงี้ยมันเช็ค 1% ปิด ปิด อันนี้คือจำลองทุกอย่างให้เหมือนสถานการณ์จริงนะฮะ ปิดทุกอย่างนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออก พัดให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เราดึงออกก่อนมันร้อน แล้วก็เราก็เก็บให้เรียบร้อยในการเดินทางมันก็จะ ปลอดภัย โอเค อันนี้เราก็ดึงออกมาใส่ชาร์จแบตเตอรี่ ไว้เหมือนเดิม กินแบตเตอรี่มากเลยครับถ้าเกิดว่าไอ้โทรศัพท์เราแบตเตอรี่ไม่พร้อมมันก็จะบังคับให้โดรนลงนะฮะถ้าแบตเตอรี่ไม่พร้อม กดแช่ปิด นะครับแค่นี้นะ ก็ เป็นการ test ในการใช้โดรน โอ้โหนี่รถหรือ นักบินเนี่ยของเต็มไปหมดเลย จะดูน้ำหนักมันว่ามันเอาอยู่หรือเปล่า โอเคชาร์จแบตไปด้วย คือการ test แบบนี้จะ test ให้รู้เรื่องก็ต้องเข้าไปทางออฟโรดนะ เข้าไปถนนออฟโรดแล้วก็ดูความสั่นสะเทือนมัน ว่ามันสั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ วันนี้ก็ได้ test การติดตั้ง รีโมทนะครับ แล้วก็ ใช้กล้อง GoPro 10 ติดตั้งเพื่อดูบรรยากาศด้านข้างนะครับตอนนี้ก็เราจะผ่านสวนยางนะฮะ สวนยางที่สวยงามมากที่กำลังจะอีกไม่กี่ปีก็ได้ ตัด นะครับ มันขาดอะไรไปนะมันขาดการเข้าไปขี่ทางออฟโรดใช่ไหม แต่ลองหาทางออฟโรดเข้าไปขี่เล่นๆดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่เคยเข้าไปเลยทางนี้แถวๆนี้ว่าเป็นยังไงบ้างทางเส้นทาง ซ้ายมือนี้จะเป็น ลองเข้าไปดูดีกว่า ทักทายพี่ๆกันหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ อันนี้ก็คือทางออฟโรดนะฮะ ถนน ไม่ได้ โหดมากแต่ว่า ก็ถ้าล้มไปก็มีโอกาส เป็นแผลใช้ได้นะ โอ้ทางนี้ไม่เคยมาเลยอยู่ใกล้บ้านสวยดี ก็ถือว่า test ไอ้เจ้ารีโมทคอนโทรลด้วยนะฮะว่าเอาอยู่หรือเปล่า โอเค รู้สึกว่าตันนี่หว่า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไงดี พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ ถือว่าได้ test ไปด้วยเนาะ ไปลองดู เมื่อกี้เรายืนมาแล้วก็ตอนนี้เรา นั่งขี่แล้วกัน ก็โอเคนะ ไม่ถือว่าสั่นมาก ในทางออฟโรด เราไปทักพี่เขาอีกรอบหนึ่ง พี่ก็คงงงอ่ะ เองจะเข้าไปทำไม ทางก็ตัน เปล่าก็พี่ผมมาเช็ค ถนนครับผม เอ้ย ทางนี้ก็สวยนะแต่ว่านะ ไม่รู้ไปไหนแต่ว่า แค่นี้พอ โอเคสำหรับการ test วันนี้ก็ถือว่า สนุกสนานกันไปนะ แล้วเดี๋ยวเรารอบหน้าเราจะมา test อะไรอีกก็ไม่รู้ เราจะไปเจอสถานที่จริงเลยดีกว่า เนาะ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันทริปไลฟ์สุมันจุง รอบมาเลเซียนะครับผมบาย แล้วเจอกัน